ဝံၤလံ တအိၣ်နီတဒုလၢၤဘၣ်.
โอ้ traffic ไปแล้วนะ ไปนะ
တသံကွၢ်လၢ Michael လီၤဒီး အဝဲနကါသီအိၣ်လံဧါ.
โอ้ นี่ครับผม โอ้ย ตอนนี้มีคันนี้ ถอย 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 ถอยแล้ว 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 ดอกนี้นะ number one เนี่ย Waco, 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 Waco. Dog one นะ dog one, dog one. ตอนนี้มา pick up โหลดที่ Waco ครับผม อยู่ที่เนบราสกา ใกล้ลิงคอล์นนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวอัปเดตกันนะ จอดเพียบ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 เต็มหมดเลย มีแมวด้วยว่ะนู่นนะ เห็นไหม อะไรวะเนี่ย ใหญ่มากเลย โอ้โห โคตรใหญ่ Body what's up there blah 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 ลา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  วันเว้ยวันนี้ น่าจะไม่มีรถละ Mobile house Mobile house ครับผมเดี๋ยวก็อาทิตย์นี้ ออก บ๊ายบาย ครับทุกคนไม่มีอะไร แค่ไม่มีรถแล้ว ต้องไปที่ truck stop ปั๊มน้ำมันครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวอัปเดตกันครับ ประตูเปิดแล้วครับเดี๋ยวเราก็ไปได้ละ ข้างหน้าคือสนามบิน มีอยู่มั้ง นู่นสนามบินครับผม สวยงาม
In a mile, turn right Bolivar Avenue.
อันนี้ก็คืออันนี้ก็คืออันนี้ครับ
Going to Olive Branch Pilot.
โอ้ โห สำหรับที่ก่อสร้างถนนรถไฟ Railroad Service อยู่ที่ เมมฟิส เทนเนสซี
ว่าอย่าให้มาก็เช็ค
จิบก็ดีจ้ะ Alright, เย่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  ว้าวว้าว Okay. Okay. Wow, many truck.
At the end of the street, turn left.
This one train stop, but too many trucks. Truck, truck, hello, Friday. We are at Friday. วันนี้อยู่ที่ Olive Road Mississippi Tennessee Tennessee Olive Road อยู่ที่ Friday ตรงนี้นี่มาอันตรายนะต้นคืนนี้เรานอนนี่ครับ เลยต้องไปซื้อที่เกตเนี่ยสำหรับคืนนี้การนอนนะ ถ้าไม่มีนี่นอนนี่ไม่ได้นะ อยู่ที่รีสอร์ทปาร์กิ้งเนี่ยต้องจ่ายตังค์หมดประมาณ19กว่าเหรียญครับผมนี่ครับนะครับฝนกำลังตกแล้วครับผมตกแล้วตอนนี้รออาบน้ำครับอยู่140ตอนนี้รออยู่ยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวผมจะอาบน้ำครับผมคนเยอะเหมือนกันรอเนี่ยโอเคเลย
As they say.
โอเคกินน้ำพังกินโอ้โหรถเยอะแยะเลยเจ้าเหมียวด้วยเจ้าเหมียวเจ้าไม่ได้ชอบครับวันนี้เทรลเลอร์ไทยไม่ค่อยดีครับผมหางมันยังไม่ค่อยมันไม่สุกเข้าไปอีกทางหนึ่งล้อหนึ่งก็เลยต้องตรวจสภาพหน่อยที่สปีโกลับนะครับอยู่ที่เลเทอร์ร็อกอาคาซอผมทุกคนตอนนี้อยู่ที่สปีดครับมาซ่อมยางรถหน่อยเคยยางรถเต็มโอ้โหโอ้โหโอ้
那去牛的咯。
นี่แค่ก็ I got a flat tire. Flat tire. Flat tire. Wait, nice. กำลังไปเช็คอินครับที่แพทริก
นี่ก็จะ
<laughs> จากนั้น
没那个保险他还飞了呢，什么都没有。
เออ เออเดี๋ยว ไปแล้วก็ โอเคโอ้ ไปทางนี้นะ สปาร์ตาโอ้ยทุกคนสวยไหม ที่แพทริกครับผมโอ้ยข้าวของเยอะแยะเลย
GD 2830.
ใช่ไหม โอ้โหนี่สุดยอด มีทุกอย่าง สำหรับรถบรรทุกครับผม
Yes, this one, the inner one, not outside one. Yeah.
นี่มาจากขวอยู่ก็ แล้วเก็บมาอยู่ข้อเจ็ดขวดบ่ 给他了乖快。4 5 hour, that's okay. 财务现在。This is your feature, huh? Your feature, right? No? Free. Bro, 等下姐，嗯，等下姐的。
我过来去，我不知道，我不知道，老米大了。
这是把谁了？来这，都回着巴掌我。โอ้ไม่เป็นแต่ไหนคือเยอะ ว้าวว้าวว้าวสุดยอดแล้ว Come professional driver. We are professional driver. Very good ครับ Bro, this side. ไปซื้อฝั่งนี้ครับผม Right here, right here. Two. ไปไหนวะ Two. คือฝั่งนี้ อ๋อเร็ว เนี่ย bro เนี่ยไป มาตัดไข่สี ตัดไข่สี ตัดไข่สี
ไม่ได้ขายเลยนะ
นะ
我在对的。
นี่ว่ามาได้บุญบ้าบ่เนาะตอนได้บุญดูพี่เลย
เนี่ยพอหวานพอแล้วเนี่ยได้เลย
มาได้ใครมา
โอเค
ไอ้ไหนนะ
ได้แล้ว
ข้าว
อันนี้ดีกว่ามั้ย
นะครับผมจะนั่งมันได้กันน่าด้วยเนาะ มันน่าด้วยยังไม่
นี่ดีแล้วนี่ได้แล้วสุดยอด
ได้เนาะ ได้แล้วก็ได้
ถ้าไม่ได้ก็มาเปลี่ยนถ้าจะเอามั่นใจว่าอันนี้
อันนี้ได้ไหมครับ
อันนี้คนเนี้ย เอานี้ก็ได้นะ เนี่ยอันนี้แค่14คนนี้ เอาไหน แล้วแต่ไอ้คนนั้นใช้อันนี้ ถ้าจะเอาอันนี้ดีกว่ามั้ง
ดีกว่า
เนาะ ไอ้ นี่ อ๋อเดี๋ยว ก็คือที่มีนะ เฮ้ยทำไมข้าวยากข้าวเย็นนะตั้งนานแล้วนะ ยังเหนียวไว้ <laughs> หลังรถ ฮะ รถคันหน้าสวยมากเลยเห็นไหม นี่ คันนี้สวยสวยสวย กันจอดรอ ซ่อมนี่แหละ ที่ร้านครับผม
看吧。啊，在哪里了？在哪里？去哪里了？
ทุกคนตอนนี้อยู่ที่พีอัพนะตอนนี้พีอัพเสร็จแล้วเป็นโซล่านะครับผม ตอนนี้อยู่ที่พีอัพเห็นไหม ไม่เข้า สวยมากเลย
啊，那八个六块。
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไว้เข้า Sure. Buffalo River ไปไงเนี่ย อันตรายนะเนี่ยขับรถอ่ะ ข้างหลังเพียบเลย ไม่มีที่จอดแล้วเนี่ย ที่จอดหมดแล้ว โอ้โหคันนี้สุดยอดเนี่ย ชอบผมนะเนี่ย สวย อย่างสวย นอนกันทั้งนั้นเนี่ยกันนอนเนี่ย นอนแล้ว อันนี้ก็นอนเป็นเท่าไหร่ โอ้โหอะไรวะ อะไรวะเนี่ย ใหญ่มากเลย คืออะไร มันนอน รถเยอะ ตามไปดู เยอะมากเลย ตอนที่ถึงเนี่ยสองเนี่ย โอ้ยถึงแล้ว คราวนี้อยู่ด้านใน นอนถนน ไว้ตรงนี้แหละ ตรงนี้มา โอเค สวัสดีตอนเที่ยงครับทุกคน ตอนนี้ตื่นขึ้นมาแล้วครับ ตื่นมาเบลอๆอยู่ปวดท้องมากจะไปเข้าห้องน้ำ ตอนนี้อยู่ที่ UPS ที่ เบลเคม เพนซิลเวเนียครับผม ทุกคนเดี๋ยวเราจะไป ห้องน้ำแล้วก็ เราจะอัปเดตกัน นิวยอร์ก นู่น เสร็จแล้วเนี่ยนู่นที่เราเสร็จแล้วเนี่ยที่นู่น